ส่วนการช่วยเหลือแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะ ล่าสุดทางที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณกว่า 750 ล้านบาท มาเยียวยาแรงงานไทยเพิ่มอีกคนละ 50,000 บาทจำเงินก้อนนี้กันได้ใช่ไหมคะ
อา
ที่ก่อนหน้านี้คุณพิพัฒน์เอง หรือว่า
ครับ
ทางรัฐบาลทางนายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าก็จะเป็นเหมือนเงินจูงใจ
อืม อา
ที่จะให้พี่น้องเนี่ยแรงกลับมา
ใช่ครับ
ในช่วงที่ความวุ่นวายในประเทศเขาเนี่ยยังมีอยู่นะคะปรากฏว่าวันนี้ครม.ก็มีมติอนุมัติออกมาแล้วนะคะ
อืม
มีผลตั้งแต่เดือนธันวาคมไปจนถึงกันยายนปีหน้าค่ะ คุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่ากระทรวงแรงงานได้เสนอที่ประชุมครม.ขอใช้งบกลางของปี 2566 ไปพลางก่อนเพื่อใช้จ่ายเป็นเงินสำรองกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในโครงการเยียวยาแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอล พร้อมเสนอแนวทางและมาตรการช่วยเหลือแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลเนื่องจากขาดรายได้จากการประกอบอาชีพประมาณ 15,000 คน โดยจะได้รับเงินเยียวยาคนละ 50,000 บาท ใช้งบประมาณรวม 750 ล้านบาท ก็จะมีผลตั้งแต่เดือนธันวาคม 2566 จนถึงกันยายน 2567สำหรับแรงงานไทย 15,000 คนนี่นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มด้วยกันคือ กลุ่มที่ 1 แรงงานไทยเดินทางไปทำงานในอิสราเอลและเดินทางกลับมาประเทศหลังวันที่ 7 ตุลาคม กลุ่มนี้เนี่ยมี 9,475 คน วงเงินอยู่กว่า 473 ล้านบาทค่ะ กลุ่มที่ 2 แรงงานไทยที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น 39 คน วงเงิน 1,950,000 บาทกลุ่มที่ 3 แรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในอิสราเอลและเดินทางกลับมาก่อนวันที่ 7 ตุลาคม ภายใต้เงื่อนไข Re-entry Visa ที่ต้องกลับไปทำงานต่อ แต่เกิดสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นก็เลยตกค้างอยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็เสียโอกาสและเสียรายได้ กลุ่มนี้มี 960 คน ใช้วงเงิน 48 ล้านบาทกลุ่มที่ 4 แรงงานไทยที่คาดว่าประสงค์จะเดินทางกลับประเทศไทยเพิ่มเติมจำนวน 4,526 คน วงเงินกว่า 226 ล้านบาท วิธีดำเนินการนะคะ ก็ให้ทางสำนักปลัดกระทรวงแรงงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค รับคำร้องขอรับเงินเยียวยาเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล แล้วก็ให้ตรวจสอบเอกสารข้อมูลตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดและดำเนินการเบิกจ่ายให้กับแรงงานไทยที่มีคุณสมบัติครบถ้วน โดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของแรงงานไทย และลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานค่ะ